กนะฮะหยกแม็กซิ่งนะครับ ที่กำลังจะเปิดร้านอยู่ตรงเอ่อก่อนถึงราชบุรีนะฮะแม็กซิ่งนะครับ ร้านยางใหญ่ที่สุดในจังหวัดราชบุรีไม่ไม่ถึงขนาด
ไม่ขนาดนั้นครับไม่ขนาดนั้น
ไม่ขนาดนั้นนะครับ วันนี้นะคือไม่ได้สั่งในออนไลน์ ไม่ต้องเสียค่าส่งขับรถมารับเองเลยนะครับ
ใช่ครับผม
อันนี้อะไรกุ้งลุงลงทอดซอส
อันนี้กุ้งลุงลงครับ
เอาไปแช่ช่องฟรีซก่อนยังไม่ต้องกินกินพรุ่งนี้มะรืนนี้กินตอนเย็นๆกินแบบ
ครับ ครับ
แนะนำให้กินเปล่าๆก่อน
ครับ
โดยไม่ต้องกินน้ำจิ้มอันเนี้ยหมูกรอบจะสั่งสามโลบอกว่าเรามีแค่นี้แหละ
ครับ
เพราะว่าเรายังไม่เอ่อยังไม่ผลิตเยอะไง
ได้ครับได้ครับ เอาไปลองชิมก่อน
น้อง น้องหยกเป็น FC ตั้งแต่ลุงลงวิ่งแล้วนะครับ ในช่วงนั้นนะฮะ
ครับผม
โอเค วันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
จ่ายเงินสดเลยนะครับ
จ่ายไปแล้วครับเรียบร้อยครับจ่ายเรียบร้อย
จ่ายแล้วจ่ายแล้วครับจ่ายแล้ว
ดีมากครับเฉียบ
แล้วครับ
จ่ายแล้วครับ
ขาดมาก
อ่าฮะ
ครับขอบคุณ
ครับแล้วคุณจะติดใจ
อ่าเอาอีกทีหนึ่งโฆษณาให้อีกทีหนึ่งเรื่องอ่าร้านอยู่ตรงไหนของจังหวัดราชบุรี
ครับผม
อยู่ตรง
อ่า
ให้พี่หยกบอกเองเลย
อยู่ติดกับนิคมอุตสาหกรรมราชบุรีนะครับอ่าขาขึ้นกรุงเทพนะครับ ผมก็จะอยู่ซ้ายมือเลยครับ ก่อนถึงนิคมติด
เขา
ครับ
กันเลย
กำลังจะทำร้านอยู่แต่ยังไม่เสร็จนะ เสร็จเปิดเมื่อ
สิ้นเดือนนี้ต้องเสร็จครับ
ชื่อ
สิ้นเดือนนี้ต้องเอาให้เสร็จเลยนะ
ใช่ครับ
search ใน Facebook เลยว่าชื่อ
อ่าร้านหยกล้อซิ่งครับสาขาสองครับ
ครับผม ครับผม
หยกล้อซิ่งสาขารถที่ของคนลุงลงทั้งหมดเลยเกี่ยวกับเรื่องยางไปที่ร้านมันอย่างเดียวเลย
ครับ
เพราะว่ามันติดได้
ครับผม
โอเค ขอบคุณมากจ้า
ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เกียบขาด